สบายดีจ้าพี่น้องป้าลุงเบิดสุขุทุกคนมื้อนี้น้องนัทเข้าครัวอีกแล้วพี่น้องสิมาเฮ็ดหนึ่งปลาพี่น้องหนึ่งปลาสู่พวันกับน้องทองกิน ใส่ผักแม่น้อยเพิ่นไปสวรรค์กับอันสาวอ้นพาสาวอ้นไปกวดท้องพี่น้องเอ้ย มีแต่น้องนัทสิเฮ็ดของกินให้พวันกิน เฮาก็สิเอือบปลาใส่ปลาแดกแล้วกับแป้งนัวพี่น้องแล้วก็เกลือ นี่ก็เฮ็ดเครื่องใส่ขิงให้หอมๆพี่น้อง ขิงกระเทียมพี่น้องหยัดเข้าท้องเลย
เออ แนวนั้นแม่
สาวอ้นคือพากันขับสวรรค์เฮาเนาะอ้นเนาะ
เห็นเห็ดกับข้าวกับน้ำใหญ่เลย
แม่ปุ้งคืองามแท้มื้อนี้
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนโอ้ย
ใกล้ฮอดมื้อแล้วมั้ง
ไปส่องท้องส่องใส่อีกก่อนพี่น้องเลย
ใกล้ฮอดมื้อแล้วเฮานี่เนาะ
อืมใช่ละ
มาเบิ่งน้องนัดเฮ็ดของกินกัน
เอ้า บริทาเกลือเป็นงัวบ่
ถ้าใส่นั่นก่อนเพิ่นใส่อันนั้นก่อน มันสูตรของเพิ่นเพิ่นว่านะ
ท่านบ่ตำกระเทียมใส่เกลือเป็นงัวนะเข้ากันหอมคือหยังนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
ผงนัวพี่น้อง สองช้อน
โอ้คือใส่หลายแต่ลูก
<laughs> บ่ฮอดสอง
แม่น้อยอยู่ข้างหลังนะพี่น้องนะ
เกลือ นิดหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาร้า
เอ้าใส่ปลาแดกมาอีกบ่นี่
อืม
โอ
กระแดะมันจังแซ่บ
้ สูตรนี่ใส่ปลาแดกนำ
พอเออ
พอพี่น้อง
คลุกตัวโตมันมัน
เลือก
มันจังหอม
อืมแล้วแต่ดอกว่า
มันสิหอมบัดนี้
ของไปของเราเนาะ
สูตรไทยสูตรลาว
หนึ่งพักพร้อมใส่แบบ อืมเราก็ได้ข้างหม้อแล้ว
เอาปลาลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็สิใส่ผัก ข้างขาง
หม้อปลาเออเออใส่แน่นแหละลูก
เปิดขนาดผม
มะเขือเอาลงก่อนมะเขือน่ะ
ลวกผัก
บ่
ตรงนี้เลยเนาะ
โอ้
มาเข้าไปหลินน้ำเนาะ
น้องนัด น้องนัดหนึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เฮ็ดแจ่วส้มน้ำ
ไปหลินน้ำกัน
อ้าวอันนี้เฮาก็อัด
เรียบร้อยอัดพาพี่น้อง
เอาหางมันเข้าก่อนอัด
ไปอยู่น้ำนองเลยเด้อสนัดเด้อ
เย่พี่น้องเอา
อืม
ปลาเฮากระซุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องปลาโท หากระโปรงมาเมื่อกี้เนี่ย มานี้เฮากระสีได้เฮ็ดแจ่วเลยเด้อจ้าป้าลุงเรียบร้อยจ้าข้าวเช้าเฮามื้อนี้น้องนัดลงมือเองเบิดทุกอย่างเลย นี่ก็ลวกปลาพี่น้อง ผักเฮา แจ่วส้มพี่น้องป้าเป็นตาเผ็ดขนาดเนาะพี่น้องเนาะ มากินนำกันจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน
อ่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
นะ กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
เอาก็แล้วเวียก
กินข้าวเช้าพี่น้อง
พักผ่อนกันมื้อนี้ ไปสับมือเช้าแล้วก็แล้วแล้วก็เลยว่าอาบน้ำพักผ่อนกินข้าวกัน
เจียวเป็นอะไร
เจ็บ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 
ทำงานกินข้าวเจ้าพี่น้องทำงานหมักข้าวเจ้า จะไปเอาห่วงไว้มาพอ
เอาจานมา
อืม
มันลอยก็ไปสวรรค์บอก
มันนอนพาสอ้นไปกวดท้อง
พาไปหาหมอเลย
รับออเดอร์พัก ถ้าน้ำนะแห้งนัว พี่มึงแม่น้ำนะทอง มา
งานถึงปลา
แซ่บอยู่เนาะใส่ปลาแดกความแรงนี่ก่อน
เกี่ยวอ่ะ
ปลา
เนาะ
ปลาแดกทิพย์เอ้ยปลาแดกอะไรนะปลาแดกขวด
สูตรไม่บ่
สูตรแม่น้อยแม่น้อยบอก เปลือกปลาแดกทอด
อืมแซ่บเลย อืม
น้ำมันนะนัวๆเลย แซ่บพี่น้องเลย
ปลาครับ ปลาใส่สองสิบเอ้ยใส่สิบแซ่เธอ มันชอบกินอยู่
ต้องเรียนแม่น้อยกับลุงทองไปสวรรค์
เออ
ซื้อมาสองตัว แจ่วกับแซ่บเลยเนาะ พากันชิมหลายเถื่ออยู่เนาะเนาะ นัวอยู่
ไม่รู้เขา
ผัก
มาแล้วพี่น้องนะ
แซ่บ
อืม
อืม มีต่ำเนาะ
อืม
แจ่วก็แซ่บนี่เนาะ
เอามา
เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง อันก็น่าเผาเฮือนน่ะเพิ่นบ่ได้ไป
อืม อะไรก็เลยก็ไป
กับน้องลุงแล้วก็นางน้อย กับหมุกมาหลินำน้องลุง
ไข่
หึ
โอ้ไข่มุก
อืมไข่หมกค่ะแน่
ทั้งหน่อยไปไปบ่
บ่นางน้อยก็บ่ได้ไป
ต้นหน่อยนะ
เผาเฮือน นางน้อยกะ
ต้นหน่อยเลยอะ
อยู่นำน้อง
ต้นหน่อยไปสวรรค์บ่
ไปตั้งแต่มื้อนั้นพู้นใด คือยังอยู่ท้องค่ะ
อืม
ต้านโควิด
มากินน้ำพร้อมนะจ้าป้าลุง
กินของแซ่บบ่กินฮอดพ่อเนาะ
หืม อืม หนังท้อง
กินฮอดกินของแซ่บกินฮอดอายอยู่บ่ มือก็สิลงไปพุ่นแหละพี่น้อง บ้านของเขามาตัดผมว่า ผ่านเปิดแล้วปีกไก่เขาขายมันบ่
ปิ้งไก่ขายบ่
ขายแล้วเขาดื้อขายเขา ขายแล้วเป็นยังมาหาผิดชอบเองบ่
หืม
ค่าอะไรวะ
หาพี่ชอบเองเลยแบบคนมาซื้อแบบเขาติดกันตะพือตะพือเลยเนาะ
อืม อืม
อืมเถอะ
เด้อ พ่อเอาอยู่
กินน้ำอุ่นน้ำไป <coughs> ก็หมดมาที่ไหน
เจ็บแนวพี่น้องอ่ะ ไอ้เรื่องว่าเนี่ยเจ็บอยากเจ็บปวดปวดแนวเลยรู้ว่าเศร้าเนาะ
อืม
มือน้ำเย็น
ยาวสิไปสุด
น้ำก้อนไม่มีหรอก
มีอยู่
มือหมดยังออกนะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องนัท Tks หนึ่งเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า
ผมครับผมว่า
น้องแฟมิลี่นะจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า
น้องห้องไปเกิด